วัตถุปัจจัยนะครับที่ เตรียมเอาไว้นะครับมาใส่ลงไปในบาตรหลวงพ่อ นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ จะเป็นบุญกุศลที่ กลับคืนไปอย่างท่านนะครับ อาชีวะ ขบวนด้านหลังเหลือ20 กว่าขบวนนะครับ ให้พวกเราได้ ถ้าวันนี้นะครับทุกท่าน รับน้ำมนต์ รวมได้ถึง ให้กันนะครับ ในวันที่ 16 นะครับ หลวงพ่อก็จะไปโปรดพี่น้องเรา ทางเรือ หลวงพ่อนะครับ พ่อ